ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านที่ติดตามเพจหมอปุณสักลายมือเศรษฐีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสัมภาษณ์คนที่อยู่ตรงหน้าของผมนะครับ วันนี้ก็ได้มาสักซ้ำเป็นรอบที่สองนะครับ เดี๋ยวขอรบกวนแนะนำชื่อครับผม
ค่ะ ชื่อนิดค่ะ
คุณนิดนะครับ
ค่ะ
ได้ก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ยังไม่ได้รู้จักหมอปุณเลยนะครับ
ค่ะ
ได้ได้มีการติดตามแบบไหนครับ
ติดตามผ่านเพจค่ะ
ผ่านเพจ
แล้วก็ดูสักพักแล้วก็ตัดสินใจไปสักครั้งแรกที่ประจวบค่ะ
ประจวบนะครับ
ที่ตำหนักหมอปุณค่ะ
อืมที่เพชร
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะ
เพชรบุรี <laughs> ครับผม ก็พอสักมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
สักไปแล้วการงานเปลี่ยนค่ะ จากงานน้อยๆงานเข้า จากที่ไม่เคยถูกหวยเลยก็ได้ได้บ้างได้โชคลาภมาบ้างค่ะ ก็ก็ถือว่าถือว่าดีค่ะ ดีขึ้นสำหรับชีวิตอะค่ะ
ครับ ก็ก็คือคุณนิดทำทำธุรกิจอะไรอยู่ครับ
ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะรับเหมาแรงงาน
อืม รับเหมาครับ
ใช่ค่ะ
ก็
ช่วงช่วงก่อนสักก็คือเหมือนงานน้อยเราก็ตัดแล้วศัตรูก็เยอะเราก็เลยพอก็เลยตัดสินใจไปสักพอตัดสินใจไปสักพอสักมาได้สักเดือนหนึ่งงานที่เราประมูลหรืองานที่เราเนี่ยก็ได้ก็เป็นเราที่ได้ค่ะ
อืม ครับผม
งานการเงินความรักครอบครัวดีหมดค่ะ
ครับ อยากให้ฝากถึงคนที่กำลังลังเล
ค่ะก็คือก็ถ้าเกิดคุณมีชีวิตที่แบบมันมันแย่หรือมันหาทางออกไม่ได้ก็ทางนี้ก็ถือว่าเป็นทางทางเลือกที่น่าตัดสินใจค่ะ
ครับ แล้วเหตุผลทำไมถึงมีครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองก็คือ <laughs> มันเหมือนกับว่าพอเส้นเส้นมันจางไปแล้วแล้วแบบจากที่มันเคยได้แล้วมันก็ไม่ได้เราก็เลยแบบตัดสินใจมามาซ้ำอีกรอบเป็นรอบที่สองค่ะ
อืม ค่ะวันนี้มาซ้ำรอบที่สองนะครับ เดี๋ยวโชว์มือหน่อยครับ แล้วก็มาเพิ่มอ่าณเมตตาไปด้วยนะครับ เจ็บไหมครับณเมตตา
ไม่เจ็บค่ะ
โอเคครับ เนาะก็ความรู้สึกครับกับหมอปุณมียังไงบ้างครับผม
อืมก็ประทับใจหมอปุณค่ะก็คือหมอพูดจาดีแล้วก็อืมอันนี้ก็ดีค่ะดีค่ะถ้าเกิดใครที่กำลังตัดสินใจก็เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ ยังไงก็คลิปนี้จะเป็นสะพานบุญนะครับ
ค่ะ
ให้กับหลาย ๆ คนที่ได้ชมได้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 เลื่อนมาดูนะครับ ใน YouTube ใน
ค่ะ
TikTok นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็หิมก็ขออนุโมทนาบุญกับกับความรู้สึกดีๆ
ค่ะ
เรื่องราวดีๆนะครับ
ค่ะ
ของคุณนิดนะครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ